สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ช่อง YouTube โบ้ วัชระ ลำเพลิน Official พี่น้อง <laughs> มื้อนี้หมอลำยุคโควิดนะครับพาพี่น้องมา แทนแทนแทน มาตัดลำมันรับจ้างกันพี่น้องนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดบรรยากาศ พอดีแม่ๆเพิ่นพากันรับเหมาตัดลำมันนะครับ ก็เลยมานำกัน พาพี่น้องมาตึงวิธีการตัดลำมันรับจ้างนะครับ <laughs> มาเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดแหน่นะครับ ไปเบิ่งกันเลยนะครับ นี่พี่น้อง แซวๆ ไม่ใช่
โบ้มาแบกแล้วโบ้เอ้ย
เอ้า
ใส่แรงงานลูกข่อย
เทิงแบกพร้อมบ่แม่
ฮะ
แบกพร้อมบ่
แบกออกเบิดได้ลูก มาตัดรถเดี๋ยวแม่สิจัดการออกให้
โอ้มันบ่ไกลดอก
มาแต่ว่าฟังนี่แล้วก็เอาเขาฟังคนไป
<laughs> ยาวบัดนี้
ยาวๆพี่น้องนี่ล่ะมารับโควิด
หมอลำโควิดหาตัดลำมัน
มารับโควิด
<laughs> อ้าว มีอันนี้บ่แม่นหยังมีแต่หางเครื่องเด้ออยู่นี่
มารับโควิด หาเพียงกับว่าหยังนอนนี่ของกินเพียบ
อันนี้มีแต่หางเครื่องมาตัดลำมันยุคโควิดหางเครื่องตัดลำมัน หางเครื่อง
แล้วมาปัญหาเด้อนี่หัวกะคักเลยหัวกะคัก
รับงานรับงาน อันนี้ก็รับงานคือกัน
ว่าสิไปตัดอ้อยน้ำตองอูว่าได้ไปตัดมาตัดมันอีก
เอ้าฝากถึงแม่ใหญ่ตองอูแหน่เลาเบิ่งในนี้นำเดะนี่
เจ๊ตองอู มาเบิ่งแน่นี่มารับตกงาน
<laughs>
หางเครื่องตกงานได้ดิ
หางเครื่องก็ตก
เจ๊ตองอู ว่าสิไปตัดอ้อยเลยตัดมันหลายเดี๋ยวนี้ก็ได้ เนาะ
นี่มีแต่ FC แม่ใหญ่ตองอู
ตองอูเอ้ย อันผู้ละคนสิตายใส่ปีใหม่เฮ้ย
เอาตัดตำปานนี้เลยบ่แม่
เมียน
ตัดจำเลยบ่
รถมานี่
มันอยู่ภาคป่าของเฮาตัดจำแล้วพ่อเสียรถมาให้
โอ้
พอซื้อไปใส่
แล้วมันงอให้จังซี่ล่ะเดี๋ยวไม่สิหอบออกไป
คนไปใส่ใน
อันนี้ว่าไปตัดแต่ไผว่ามันตกก็ไผตายแล้วบ่เฮ้ย ฮะเอ้ยมือกวางแม่
ผมไปสุกอยู่กลางอันนั้นบ่สัว
มือกวางมาตกก็ไผตายแล้วโอ้ย
นักดนตรีก็ไปตัดไม้ไผ่พะนะแต่ละคน
นักดนตรีไปตัดไม้ไผ่อยู่ท่านได้มาแบก เมื่อกันเนาะ ท่านได้มาแบก ไอ้นี่สุรับงานแนวไรกูสิถามไปอยู่อยังนี่
จะไปเฮ็ดหยังดอกพอกันเฮาก็แล้วอยู่นี่ ถามพี่จ้อยน่ะ
คันรายวันบา250
ว่า
ว่ามันหาเอาออก
งานเหมาเฮ็ดอยู่อาทิตย์หนึงเลยนะมันก็บ่ค่อยแล้วออก อย่างนั้นให้เฮาตัดใจไว้เนี่ยก็ไผนะ แต่ว่าหอบออกให้เบิดนะ
ทั้งหอบทั้งแบก
เออทั้งหอมทั้งตัดได้ลูก
หอบไปเลย
<laughs>
ข้างใต้ก็หอบลงข้างใต้เอา
ก็นักไปแล้วหน่อยก็ใช้สันก็ตัดออกน้ำไม่ออกไปมันน่ะ
แต่ทีเนี้ยจะบ่ได้หอบหลายทีตัวเอาก็อย่าไปหอบผักไง
ล้ำมันเอาล้ำมันบ่ไปตาเอาบ่
เอานี่มันงอกกับถิ่มแม่นเดี๋ยวมันอยากได้ก็ไปทางเอาแล้ว
จั่งซั้นเลยติแม่
หากินเลย
ป้าบ่ให้ตัดผมออกจากของพอมันไก่ซื่อๆเด้อ
ป๊าด
ตายหยังบัด
เอา ได้ โอ้โหตำแง่เลยโบ
อิหยังเกาะแม่
เอาไปซื้อๆเลยตำแง่ได้นั่น
หาหมอย
มามีฮอด
คันสำคัญหยังยากเลย
แม่นหยังล่ะทางพู้น
ไม่ยังจะได้วุ่นพุ่น
แง่นะพัน นี่มันก็นอนไปทั่วที่
ยาอู้ยาอู้ยาอู้
<laughs> ผู้หนึ่งรู้แล้วบ่ทันได้เฮ็ดอันนั้นอยู่
ที่นี่มันเคยหากินน้ำพุ่มไม่เด้อ
อ้าวพวกคนห้ามเพื่อนเฮ้ย
เพื่อเอียน
แม่ได้หลาย
ชมพู ลำเพลินชมพู
เอาเขาหุ่นกัน เอาผ้าไปใส่อุบาทนี่
นี่ดิ
โมเมนต์นั่นน่ะเขาแม่ไว้โมเมนต์
เอาผ้าอันหนึ่งอยู่ไสซั้น
เดี๋ยวแม่ว่างใส่ว่ามัน
เอา ผ้าเสียแล้ว แม่นหอบไปถิ้มนำอันนั้นแล้วบ่
โอ้นี่แล้วนี่แล้วเห็นไหมเห็นแล้วเห็นแล้ว
บรรยากาศพี่น้องตัดลำมันทวนๆก่อน
เต้
<laughs>
<laughs>
ตัดหมองบ่
พี่น้องมาเบิ่งบัดนี้
ว่าสิรับกันย้อนว่ามันบัดยามเลี้ยงเขาก็เลี้ยงดีดี
<laughs> ตัดจั่งใดก่อแม่ <coughs> จำเลยแม่นบ่
จำเลยล่ะ เห็นบัดจำเขียนเลยล่ะ
อันนี้มันสิถิ่มเป็นกองแม่นบ่
อันลำใดมันคือก็เอาไว้
จั่งซี้เลยบ่
นี่บ่ จังสิบ่เอาไว้
มันไปทางไหน
เออไหนมันซื้อก็ไว้นี่ล่ะบ่
ว่ามันบ่ล่มเพิ่นว่าคันล่มมาก็จับขึ้นเลยเพิ่นว่า
จั่งซี้เลยติ
มันมัดมันมัดโลด
เออมันเป็นไปบ่ได้เด้อสิบ่ให้เราถิ่มปลายเส้นนี่เป็นไปบ่ได้
ห้องแย่เลย
แม่นอยู่จั่งใด
เออเป็นไปบ่ได้หรอก
กินไปโลดเดี๋ยวมันก็
โอ้ยถิ่มไปโลดจะรอยเขาก็สิมา
อ่ะถิ่มเป็นกองไว้โลดก็ได้ซั้นเนาะ
ผลออกหมดแต่ไปก็บ่ให้หยัง
5,000พู้นแหล้วคนออกเบิด 5,000พู้นแหล้วคันคนออกเบิดนี่ นี่แล้วเท่าไหร่
เอาขน้อยมาแม่
เอาตรวจไว้ไม่ใช่หน้าบ่
บ่
บ่ตลาด
เอาขน้อยมา
ขาน้อยมาตรวจไว้ใช่หน้าบ่
เฮ็ดมันถือใจเขาหุ่น
มันผิดใจเฮา
เจ้าน้อยพอ เอาก็ไปใช่
ไม่เขาซะก่อนบ่เฮาเหรอ
บ่ได้สิฝากมาเป็นหมู่หนูบ่ได้
เดี๋ยวเด้อหมวกหลุดพอเป็นพี่น้องแม่แต่งตัวใหม่ก่อน หางเคียงสินเฮีย
เอาก็ไปซะ
ไม่ได้ตั้งกล้องไว้พู้น
<laughs> หางเคียงสินเฮีย
ก็หอบออกนี่ จงมาเฮ็ดหยังล่ะอีแม่ จงมาเขาด่าที
ตัดรถตัดรถลาสิเก็บออกให้
ฮะ
ตั้งเป็นกองไว้
บ่ ตัดผู้หนึงหอบแม่นี่ทั้งหอบ
เออตัดรถเดี๋ยวแม่สิหอบออกให้ล่ะ
อันนี้คือจงไว้ต้นหนึ่ง
จงมาให้ผู้ใดบุ
มันบ่พอตัดนี่
โลกหอบ
เป็นจังได
สิบ่หก สิบ่หกต้องนี่ของเขา กลางเติบ
ไม่น้อยนี่บ่เอานี่มาไว้นี่บ่ต้องอันนี้บ่ต้องตัด
อันหุ่มจังสี่อย่าตัด เอาไว้ให้เจ้าของอยู่
เอาตัวก็เว้าดีแท้ เฮ็ดไหนก็เฮ็ดรถเจ้าของเขาบ่อยู่ดอก
จังว่าตัดทีหลังบ่
ว่าต้องไปเอกมาล่ำอย่าลม
<laughs> ตัดไปแล้วมาหมูบ
เอกมาล่ำลมโอ้ยได้อูสีแดงก้อนมือ เรื่องนี้
ตัดไปตัดมาหมูบอยู่กลางอันนั้นเฮ็ดแนวใดเนาะ
มันบอกว่าสามสี่ละยายหน่อย
ไป
มาลำรอปานที่สัตว์เสียตัวเนาะคนว่า
<laughs> คือมาหาอ่านกินลูกกูแล้วสู
จวดจ๊าดพี่น้อง
ปีนั้นแหงเงิน
ฮ้ายร้อน <laughs> แดดร้อนแดดร้อน
แต่ลำใหญ่ๆตัว
ปานนั้น ไคแต่ยังลมอยู่เนาะ
ก็ตายผ่าเลย
ไปว่าจะตาย เอามาแล้วที่เขาก็ว่าเขา นั่นเนี่ยนี่ จะขอให้แล้วเพื่อมาบัด เอาตัดแล้วคือว่าไว้ให้เจ้าของคือมาไว้ให้คน
มันคือ
นี่เพียงสิหกบาท ห้ามมึงจะว่าบ่เกิดมาเขาบ่เคยเห็นดอกมาให้ตัดนักมาบอก บาดหกมัน
เดี๋ยวข่อยสิโทรถามค่ะข่อยสิเว้าใหม่กันนะ ข่อยถามกันนะค่ะกันนะเป็นจังไดกันแท้ ใช้แต่โทรศัพท์โอ้ยโทรศัพท์แม่อยู่ในรถ
เราถาม
โทรศัพท์มีเงินบ่นี่ โทรศัพท์ไปโทรแม่นรถ โทรศัพท์แม่อยู่ในรถล่ะ โทรได้บ่
ได้อยู่แม่เอาอันนี้ไป
เห็นไหมโทรศัพท์ข่อย ขึ้นมาถิ่มส่วนมัน
เดี๋ยวกดนี่ก็ได้ดอกนี่
เออได้ เป็นไปบ่ได้
โอ้บัน ได้ให้เขาไปถึงให้ มึงแจกกินบ้านของกันให้มึง
ครับ หอบไปสิมันสิแล้วง่าย
ของ
ตอนนี้แต่ละพวกแม่ว่าอยู่นี่
เอามาถึงให้บ้านมึงแจกกินบ้านให้มึง
มันสิแล้วง่ายซะดอก
มันสิไปหกของคนตีล่ะ บ่อนไต่บ่อนไต่มึง
มันคือบ่เอาไว้จูดเลย
เอาไว้สูดรถ
แต่มันนอนบ่
บาดนี้มันนอนกับแหงแดดขึ้นมามันก็แหงหลายเลยนะ เสียมันที่ไร เปลี่ยน มันมีหลายๆแต่ว่าพระเยซูละ แต่ว่าพระเยซูเมาเยซูมันเลือดเชื่อ นี่มันยังรับหน่อยแล้วของเชื่อ
เอานี่
เดี๋ยวจะค่ะ
แล้วเหรอบ่แม่ ติดแล้วบ่
ขาดมาน้ำเนี่ย โอ้กูก็แห้งหัวเบม หาสู
บอกไปทัวอะไรดิ เขาไปมันได้
ว่าให้มันด่าเด้อ
ยังแล้วก็ได้ยากหลายนี้สิว่าได้
เข้าใจ
เขาไปรู้อะไรดิ ยากหลายแบบนี้นี้สิว่าได้
เออยายนั่น
ยากหลายก็แบบนี้หรอก
อันไปมันตัดอันยอดมันนั่นแหม ตัดลงดีบ่ได้บ่ยายนี่ก็เต็มหกให้เขาเองเงี้ยแล้ว ปลายมันนั่นว่ามันล่ำมัน ตัดลงในร่องบ่ได้ซะบ่ ยอดดอกมัน เออปลายมันนั่นสิไปทิมใช้เบิด เออเขาบ่เข้าใจ เออเขาบอกว่าเอาทิมทั้งต้นทั้งปลายไปทิมคุณทั้งนอกเพิ่นว่า ป้าดตอนนี้ก็เต็มให้เขาแล้วว่าปึก เออ เออโอสวาเดี๋ยวโอ้ยหาแดกดากมึงเอ้ยเออเออเข้าใจแล้วบาดนี้จบข่าวสั่น เออ เอาแต่ละมันออกไปมันก็ตัดอัน
จวดจ้าดพี่น้อง
ปีนั้นแห้งเลย
ฮ้ายฮ้อน <laughs> แดดฮ้อนแดดฮ้อน
แต่ลำใหญ่ๆตัว
ปานนั้น ไคแต่ยังลมอยู่เนาะ
ก็ตัดผ่าเรียน
ไปเลยว่าอย่าปาก อันนั้นว่าเป็นที่เขาเขาถือว่าบ่ เนี่ยเนี่ย ไอ้จะขอให้ไอ้จะขอให้แล้วพวกมาบ้าน ไปอัน เอาตัดแล้วคือบ่ไว้ให้เจ้าของตัวมาไว้ให้คนว่า เนี่ยสิหก น้องมึงเจ้าว่าบ่ มากูก็บ่เคยเห็นหรอกกูมาตัดน้ำมันออก บานจะหกที่บ้าน
เดี๋ยวข่อยสิโทรถามคักๆข่อยสิเว้าใหม่กันนะ ข่อยถามกันนะคักๆกันนะเป็นจังไดกันแท้ ใช้แต่โทรศัพท์โอ้ยโทรศัพท์แม่อยู่ในรถ
โทรถาม
โทรศัพท์มีเงินบ่นี่ โทรศัพท์สิโทรแม่งโดด โทรศัพท์แม่อยู่ในรถค่ะ โทรได้บ่
ได้อยู่แม่เอาบัดนี้ไป
ขึ้นมาทิมส่วนมัน
เดี๋ยวปลดนี่ก็ได้ดอก
เออได้ เรียกเจ้าบ่ได้
ทางให้เฮาไปถึงไหน ไปถึงมา
ครับ
มึงจะให้กินบ้านของกันให้มึง
หอบไปสิมันสิแล้วง่าย
ของ
กะนี่แต่ละพวกแม่ว่าอยู่นี่
เอามากินให้บาทมึงจะให้กินบ้านบ่ให้มึง
คือสิแล้วง่ายซะดอก
มันสิไปหกของคนตีล่ะ บ่ไต่บ่ไต่นี่
มันก็บ่เอาไว้จูดเลย
แต่มันนอนบ่ บาดนี้มันนอนมันก็แห้งแดดขึ้นมามันก็แห้งหลายเลยล่ะ ว่าพระเยซูละ แล้วเราพระเยซูเหมาตัวคนนึงอยู่ดิ มันยังรับหน่อยแล้วของที่
เอาพี่ ได้แล้วบ่แม่ ติดแล้วบ่
บอกคนทัวอะไรสิ เขาไปมันได้ ว่าให้มันด่าเลย ยังอะไรสิได้ยากหลายนี่นี่สิว่าดิ เขาไปรู้อะไรสิ ยากหลายแล้วนี้นี่สิว่าดิ
เออยายนั่น
ยากหลายตัวกันนี้หรอก
อันไฟมันตัดอันยอดมันนั่นแหละ ตัดลงนี่บ่ได้ว่าเยอะนี่ก็เต็มหุกให้เขาเองแงะแล้ว ปลายมันนั่นบ่แม่นลำมัน ตัดลงในร่องบ่ได้ซะบ่ยอดดอกมัน เออปลายมันน่ะ สิไปกินใช้เบิด เออเขาบ่เข้าใจ เออเขาละว่าเอาทิมทั้งต้นทั้งใบไปทิมคุณทั้งนอกคนว่า ป้าสนิทก็เต็มให้เขาละวัดปึก เออ เออโอ๊ยสวาเดี๋ยวโอ๊ยหาแดกดากมึงเอ้ยเออเออเข้าใจแล้วบาดนี้จบข่าวสัตว์
ใส่ทางนั้นพ่ออิหยังเกาะ
ตำแงค่ะตำแง
<laughs>
รู้จักหมากตำแยไหม
เดี๋ยว ไปเบิ่งหมากตำแยก่อนทางนี้เป็นจั่งใด
ถ้าคนไทยเขาเรียกหมามุ้ย
นี่บ่ โอ
คนไทยเขาเรียกห้มามุ้ย
เอาคืออันนั้นมันสิบ่หลายบ่โทษติ
นี่มันบ่ทันได้แห้งคักเลยค่ะมันแห้งนี่มันถือแดดไงควนๆนี่โบก
ไงนี่แฮ่งให้ไงไปถือก็สิคันคือกันบ่แม่
หวายกับคนมันแนวคัน
<laughs>
นี่ว่าตัดหญ้าออกไป
ตายแล้วตายแล้ว ตาต้องระวังเด้อบัดนี้ตัดไปนี่หมากตำแยนี่
มันรำมันบ่น โอ้ยเสียงเนาะ
ลุยพี่น้องลุยต่อบัดนี้ เอาพี่น้องลำลาซะก่อนนะครับตัดลำมันก่อนแล้วบัดนี้ พนักงานกำลัง ลุยแดด <laughs> ลุยหมากตำแยพร้อมทั้งพุ่น
พนักงานตกลงกันไม่ได้อยู่
พนักงานตกลงมาได้อยู่
มันขายเราโบวัชระไปอีก
<laughs> เอาอยู่นำกันบ่รู้จักกัน
ยายเบมาพี่เจ้า
อยู่นำกันคือบ่รู้จักกันซั้นเดะนี่
เนี่ยมันมดลำบากไม่มีสมองเลยนี่
<laughs> เอาตัดลุยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวล่ำลาก่อนพบพ้อกันใหม่เด้อขออนุญาตตัดลำมันก่อน <laughs>
เดี๋ยวก็สิหักเงินนะ
เดี๋ยวเพิ่นสิหักอันค่าจ้างพี่น้อง
สิหักคาเลย
ถ่ายโดนบ่ได้เดี๋ยวเพิ่นสิหักค่าแรงก่อนนะครับ ถ่ายเอาให้พี่น้องเบิ่งส่ำหนึ่ง <laughs> อิหยังก่อ
มาให้ดอก
เอา
ตายบ่บาด
รับจ้างก็สิได้ค่าแรงล่ะเนาะ
ทำงานฟรีซะแล้ว
ล่ำลาพี่น้องเดี๋ยวตัดก่อนเดี๋ยวอั่นเจ้านายสิมาหักค่าแรง <laughs> ล่ำลานะครับ